เราต้องเตือนหัวใจของเราอยู่เสมอว่าเราถูกสร้างขึ้นเพื่อสะสมเสบียงไปไว้ใช้ในอีกโลกหนึ่ง เป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจผิดแล้วคิดว่าคงจะอยู่ไปอีกนานทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคืนเราจะได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่าในซูเราะห์อาลาอิมรอนในอายะที่185พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสว่าทุกชีวิตย่อมลิ้มรสแห่งความตายดังนั้นการกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไม่เคยมาช้านะและโลกนี้ไม่เคยเมตตาผู้ที่หลงไหลมันด้วยมันทำให้เราเนี่ยหลงรักก่อนจะปล่อยมือแล้วก็ทิ้งเราไว้กับผลแห่งการกระทำของเราเองที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การกลับคืนสู่อัลลอฮ์แต่ที่อันตรายที่สุดคือการลืมว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่อันถาวรเราต้องเตือนหัวใจของเราอยู่เสมอว่าเราถูกสร้างขึ้นเพื่อสะสมเสบียงไปไว้ใช้ในอีกโลกหนึ่งและโลกนี้คือสะพานโลกนี้ไม่ใช่จุดหมายชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยเป้าหมายที่ยั่งยืนและปลายทางที่แน่นอนไม่ใช่เวลาทั้งหมดแต่เพื่อสะสมเสบียงก่อนที่เราเนี่ยจะกลับคืนสู่พระองค์ก่อนที่เราจะจากโลกดุนยาใบนี้ไป